โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม PES นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คลิเวอร์พูลฮะ วันนี้ผมจะมาใช้สูตรของพี่ TOP OFFSIDE นะฮะ มาดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่า สูตรพี่ TOP OFFSIDE นี้เขากดที่แอนดรูโรเบิร์ตสันแล้วก็สามวินะฮะ เดี๋ยวผมจะลองจะลองว่าจะได้จริงหรือเปล่า มาฮะ มาเริ่มกันเลยนะฮะ กดที่โรเบิร์ตสันฮะ โรเบิร์ตโรเบิร์ตสันนะฮะอันนั้นเองครับ แล้วก็กดออก แล้วก็กดสุ่ม แล้วก็กดกดสามวินะฮะ แล้วก็เริ่มเลยฮะ โอ้ ยังไม่มาครับ ของพี่ท็อปนี้ ร้อยทองร้อยร้อยทองได้เลยครับ เดี๋ยวของผมจะหมดกี่ทองกันแน่ครับ มากดที่โรเบิร์ตสันครับ แอนดรูโรเบิร์ตสันครับ แล้วก็กดออก เอาแล้วก็กดออกครับ แล้วก็กดสุ่ม กดสามวิฮะ อ่า มาดูกันว่าจะได้จะได้ไหมฮะ โอ้โห ยังไม่มาครับ ก็ ของพี่ท็อปนี้ อ่า สี่ร้อยทองได้ทั้งสามตัวเลยครับ ของผมจะหมดกี่ทองครับ ก็ กดที่โรเบิร์ตสันครับ แล้วก็กดสุ่ม แล้วก็สามวิฮะ อ่า ได้ไหมครับ โอ้โห ยังไม่มาครับ สามร้อยสามร้อยทองยังไม่มาครับ โอ้โห ได้เกต้าครับ เกต้านี้ทำไม เขายังไม่ยังไม่ลงอีกใช่ไหมครับกับลิเวอร์พูล แล้วก็กดที่โรเบิร์ตสันครับ ก็กดออก แล้วก็กดสามวิฮะ ครับ มาดูกันว่าจะได้จริงไหม เฮ้ยค้าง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 โอ้โห มาแล้วครับทุกคน โอ้โห ได้จริงครับสูตรนี้ ไปลองใช้กันดูฮะ โอเคครับ จะได้ใครครับ เจอราร์ดหรือโอเว่นครับ ได้ใครครับ อืม โอเว่นครับทุกคน โอ้โห อยากได้ตอริสครับ อ่า ผมใช้ ผมใส่ชุดเบียร์ดิอันครับ พอดีเมื่อคืนแชมป์ครับ แชมป์ยูโรป้า โอเคครับ แมนยูก็แชมป์ว่าวครับ <laughs> หยอกหยอก โอเคครับ เรามาเริ่มสูตรอีกต่อกันนะฮะ โอเคครับ เอา ทำไมครับ ทำไมเป็นงี้ครับ เกมล้มหรือเปล่า เอาเข้าได้แล้วครับ กดที่แอนดรูโรเบิร์ตสันครับ จำไว้นะฮะ กดที่แอนดรูโรเบิร์ตสันแล้วก็กดกดสามวิฮะ โอเค โอเคครับ เรากดที่ Andrew Robertson กันเลยครับ แล้วก็ออก แล้วก็เรามากดสุ่มกันเลยครับ แล้วก็กดสามวินะฮะ สามวิแล้วก็ปล่อยเลยนะฮะ โอ้อ้าวเมื่อกี้มันกระตุกกระตุกเหมือนจะมีแสงฮะ แต่มันก็ไม่มีครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันใหม่ครับ โรเบิร์ตสัน แล้วก็กดสุ่มสามวิฮะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าฮะ โอ้โห ยังไม่มาฮะ หกอ่าหกร้อยทองแล้วนะครับ ได้มาหนึ่งตัว ได้โอเว่นมาฮะหนึ่งตัว ก็ มาเริ่มกันเลยฮะสองร้อยทองสุดท้าย โรเบิร์ตสัน กดสุ่ม แล้วก็ สามวิฮะ ก็ปล่อย โอ้โห ยังไม่มาครับ ก็ไปใช้กันได้ฮะ สูตร Top Offside ครับ ผมก็ขออนุญาต เอฟ ซี Top Offside หรือพี่ Top Offside ฮะ พอดีผมไม่มีสูตรเลยใช้สูตรของพี่ฮะ แล้วก็กดสามวินะฮะ จะได้ไหมฮะ โอ้ ยังไม่มาครับ ก็สรุป แปดร้อยทองได้หนึ่งตัว ก็คุ้มแล้วนะฮะ ได้โอเว่นหนึ่งตัว ก็ใครที่อยากให้ผม ผมสุ่มหรือว่าพี่ท็อปพี่ท็อปสุ่มก็ ก็มาทักเฟซผมได้เฟซผมได้ครับ ก็วันนี้ ก็เพียงเท่านี้ฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ นี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับจุกรู